วันนี้พามาดูคันจริงกันนะครับ กับ Civic ที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่คือ Honda Civic Type R FL5 ครับ หน้าตาของเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัว Honda Civic Gen ปัจจุบันเลยนะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือโลโก้ Honda เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ มี plate Type R แสดงความร้อนแรงอย่างชัดเจนนะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีวัสดุดีไซน์ออกมาเป็นรังผึ้งนะครับ เพื่อการรับลมไประบายความร้อนตัวเครื่องมาระบายออกที่บนฝากระโปรงตรงนี้ที่มีช่องระบายอากาศทำให้ตรงนี้เนี่ยเกิดแรงกดอากาศทำให้รถเนี่ยมันนิ่งขึ้นในความเร็วที่สูงครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น VTEC Turbo 2.0 ลิตรนะครับ รหัส K20C นะครับ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 330 แรงม้า และแรงบิดอีก 420 นิวตันเมตร พอจับคู่กับเกียร์ manual 6 speed เนี่ยต้องบอกว่าสับโคตรมัน ตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ขนาด 19 นิ้วนะครับ พร้อมโลโก้ Honda สีแดงซิ่งๆ แบบนี้เลย เบรกเป็น Brembo หน้า 4 pot หลัง 1 pot ด้านหลังของ FL5 Type R นะครับ จะโดดเด่นด้วย body แบบ 5 ประตูนะครับ พร้อมกับ wing หลังขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มแรง downforce หรือแรงกดอากาศเนี่ยอย่างมหาศาลเลยนะครับ จะทำให้เวลาเราวิ่งในช่วงความเร็วที่สูงเนี่ยทำให้รถนิ่งขึ้น และมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ diffuser หลังเป็นสี gloss black ท่อ 3 ท่อเบิ่มๆ เสียงนุ่มๆ เพราะๆเลยนะครับผมไฟเป็นแนวยาวตัดมาแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือโลโก้ต่างๆเนี่ยเขาจะถูกเปลี่ยนเป็นสีรมดำนะครับ มีโลโก้ตรงนี้สีแดงและตัว Type R สีแดงแบบนี้นะครับ แสดงความร้อนแรงของเขาอย่างชัดเจน เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผมพร้อมโหมดขับเคลื่อนเนี่ย 4 โหมด มี Comfort Sport R Plus และ Individual ที่สำคัญก็คือในรถยนต์คันนี้เนี่ยเขาจะมี plate Type R บอกเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ว่าเป็น Serial Number คันที่เท่าไหร่นะครับผมเพื่อแสดงความภาคภูมิใจที่เราได้ขับ Type R นะครับสำหรับ Civic Type R FL5 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3.99 ล้านบาท แต่ว่าหมดแล้วนะครับ ใครที่อยากจะได้ต้องใช้ความพยายามครับ